และยังอยู่กับผมนะครับกีรติอนันต์สวนชัยช่อง Super Model Networks นะครับข้างๆผมนะครับอู้น้องอายุถึง 20 หรือยังนี่แนะนำตัวเองนิดนึง
คือชื่อโกดลชาลีลาครับชื่อเล่นชื่อมอสครับอายุ18ครับ
นะครับ อายุ 18 แล้วโอถือว่าเป็นเยาวชนรุ่นใหม่มาเลยนะครับเข้ามาที่นะครับที่เครือข่ายธุรกิจของ
ครับผม
Jasmine เป็นไงบ้างครับน้อง
ก็เป็นความ อยู่เป็นธุรกิจแบบที่อยู่กันแบบครอบครัวครับ
นะครับ
รู้สึกสนุกไม่เหมือนการทำงานทั่วไปครับ
นั่นนะสินะครับคนเยอะมากเลยนะครับวันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
ครับผม
Product อะไรไปบ้างครับ
เรื่องของการวางแผนการทำงานครับการ
อืม
วางว่าควรจะทำยังไงก่อนเริ่มจากตรงไหนไปยังไงเพื่อให้เราถึงความสำเร็จได้เร็วขึ้นจากผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างนี้
อืม ครับ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับวันนี้นะครับถือว่ามีผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้เยอะแยะมากมายอยากจะฝากอะไรให้กับเพื่อนนะครับที่เป็นเยาวชนเหมือนน้องบ้างครับที่จะก้าวเข้าสู่ธุรกิจ
ครับผม ครับผมการที่เริ่มทำงานก่อนครับมีประสบการณ์ได้เปรียบเสมอครับ
ใช่ไหมนะครับถ้าวันนี้เราทำงานแล้วเราได้เงินล้านใน1ปีก็หมายความว่าน้องแค่อายุ19ปีแล้วคุณไปเริ่มตอนอายุเท่าไหร่นะครับ50ปีหนึ่งได้เงินล้านตอน1ปีก็51ปีแล้ว
ครับผม ครับผม ครับ ใช่ครับ
นะครับได้เงินล้านตอนอายุ19ปีย่อมดีกว่า
ครับผม
นะครับเห็นด้วยครับนะครับท่านผู้ชมนะครับหวังว่านะครับน้องคงจะให้เกียรติเข้ามาร่วมในรายการของเราบ่อยๆกับผมกิรติอนันต์ชวนชัยช่อง Super Model Network สักครู่เดียวครับ
ครับผม